เล่นขายของ
ดินที่ใช้ในการเล่นขายของอาจมีเชื้อแบคทีเรียที่มองไม่เห็นปนเปื้อนอยู่ ดังนั้นควรรักษาความสะอาดโดยการล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง สำหรับผู้ที่มือมีบาดแผลไม่ควรเล่นนะคะ
เมนูที่เราจะทำในวันนี้ก็คือคอร์นด็อก คอร์นด็อกของเราจะเป็นคอร์นด็อกไส้กรอก เพราะว่าเราหาอะไรมาแทนชีสไม่ได้ เราก็เลยใช้กล้วยเป็นไส้กรอก อันนี้เป็นกล้วยด่างนะ แต่ว่ากินไม่ได้แล้ว เพราะว่าน้องอะ เล็กเกินไป น้องตัวเล็กเกินไป ก็เลยไม่สามารถที่จะกินได้ ส่วนใครที่ไม่มีกล้วยลูกเล็กๆแบบนี้นะ ก็ใช้อย่างอื่นแทน ใช้ก้านกล้วยก็ได้ หรือว่าใช้ก้านมะละกอก็ได้ แต่ว่าถ้าก้านมะละกอมันก็จะกวงใช่ไหม นั่นแหละ ใช้ก้านกล้วยแล้วกันเนาะ จริงๆอะไรก็ได้เลย เอามาเสียบเสียบไป เพราะว่า มันคือจินตนาการ อ่ะ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนของการเสียบน้อง ไส้กรอกเข้าไปในไม้แหลม เสียบน้องไม้แหลมเข้าไปในไส้กรอก ตอนเสียบอะก็ระวังมือด้วยนะ อันเนี้ยอันตรายมากเลยอะ เรากลัวมันแทงมือมากตอนทำ เราจะทำทั้งหมด 3 ชิ้น แต่อันนี้มันมี2ใช่ไหม แต่ว่าเราทำ3นั่นแหละ ขออภัยในความเสียงอู้อี้นะ เพราะว่าเมื่อตะกี้มันเศร้าๆ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า เมื่อตะกี้เนี่ยเราร้องไห้ เรื่องที่ร้องไห้คือแบบแม่งโคตรปัญญาอ่อนอะ เป็นเรื่องปัญญาอ่อนที่สุดในชีวิต แต่จะเล่าให้ทุกคนฟังเผื่ออายุมากขึ้นอะ แล้วจะมีความรู้สึกเดียวกัน ก็คือความรู้สึกของการไม่อยากใช้ตังค์ เราไม่อยากใช้ตังค์ รู้สึกมันเครียดมากเลยการใช้เงินอะ แต่ว่ามันมีสิ่งที่จะต้องใช้เงินเยอะมาก อย่างเช่น ค่ายาหมา ค่าอาหารหมา นั่นแหละ คือมันจะต้องมีค่าอะไรที่ต้องเสียทุกเดือนอะ แล้วเราอะ อยากทำงานเราก็ได้เงิน ทำงานเราก็ได้เงินอะ แบบไม่อยากใช้เงินอะ <laughs> มันติ๊งตองมากเลย มันเป็นไปไม่ได้ มันคงไม่มีใครที่จะหาเงินมาเพื่อไม่ได้ใช้ใช่ปะ แต่ว่า เราทำใจในการใช้เงินไม่ได้อะ ไม่รู้อะ มันปลงไม่ได้กับการใช้เงินอะ เอาเป็นว่าช่างมันก่อน จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเหตุผลเพียงเพราะว่าเราจะเป็นประจำเดือน อารมณ์ก็เลยสวิง แล้วก็หาเรื่องสวิงไม่ถูก มันก็เลยมาสวิงตรงนี้ กลับไปที่คลิปต่อดีกว่า ตอนนี้เราก็ใส่ชีสลงไปในแป้งด้วย แล้วก็ใส่ผงปาปริก้าลงไปด้วย ซึ่งของจริงๆเขาใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากใส่แล้วก็ใส่ ใครมีอะไรก็ใส่ใส่ไป แล้วก็โคเลโคเลไปเลย พอโคเลโคเลเสร็จใช่ไหม ก็เอาน้องไส้กรอกที่เราเตรียมไว้ลงไปจ้วงจ้วง แล้วก็วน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 หมุนหมุน ให้แบบว่าตัวแป้งอะเคลือบน้องทั้งอัน ดูทำแบบนี้แบบนี้เลยนะ ให้เคลือบน้องทั้งอัน พอเคลือบแล้วเราก็จะเอามาคลุกกับตัวแป้งอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้คอร์นด็อกของเราอ่ะมีขนาดความหนาที่แบบว่า หนาเหมือนคอร์นด็อกอ่ะเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันก็จะมีความไม่เหมือนคอร์นด็อกใช่ปะถ้าเราทำแค่แบบชุบๆมันก็ดูกลายเป็นแค่ช็อกโกแลตฟองดูซึ่งตอนเนี้ยเราทำคอร์นด็อกไงคอร์นด็อกมันก็ต้องหนามันก็ต้องมีแป้งหนาๆแล้วข้างในก็แบบเป็นชิ้นๆเนาะเราก็ใช้มือแล้วกันขออนุญาตใช้มือในการทำ อาหารนะคะทุกคน ก็เกลี่ยๆปั้นๆน้องไปให้น้องอ่ะได้รูปทรงเหมือนคอร์นด็อกที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ตอนแรกเราคิดว่าเราจะไม่ใช้มือใช่ป่ะคิดว่าแบบจุ่มลงไปแล้วก็เอามากลิ้ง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 แบบนี้มันก็จะกลายเป็นคอร์นด็อกแต่ว่ามันไม่ได้ว่าแก คือมันจะต้องปั้น เพราะว่ามันไม่ใช่ของกินจริงๆไง มันคือดิน ดินมันก็ ยากหน่อยเนาะ ถ้าจะทำให้มันเหมือนกับของกินจริงๆ เราก็เลยใช้มือปั้นเลยจ้า ปั้น พอปั้นได้ชั้นหนึ่งใช่ไหม ชั้นเนี้ยไม่ต้องเนียบก็ได้ แล้วก็เอาไปจุ่มในตัวแป้งของเราอีกรอบหนึ่ง พอเอาไปจุ่มอะแล้วเราก็จะคลุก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 ใช่ไหม ความหนาของน้องก็จะมีมากยิ่งขึ้น คลุกคลุกแบบนี้ พอความหนาน้องมีมากยิ่งขึ้น แล้วเรารู้สึกว่ามันอะก็ยังบางเกินไปกว่าที่น้องอะจะเป็นคอร์นด็อกอวบอ้วน เราก็เลยปั้นอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ก็เลยปั้นแบบจริงๆจังๆ ที่จะต้องปั้นแบบจริงๆจังๆก็เพราะว่ากล้วยของเราอ่ะมันงอใช่ปะ และถ้าเป็นคอร์นด็อกจริงๆอ่ะมันเป็นแท่งตรงไง เราก็จะต้องปั้นให้น้องกล้วยอ่ะดูมีความไม่งอ ก็ทำให้แบบว่าเอาดินมาโปะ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 ให้มันทั่ว ให้น้องเป็นก้อน ดินที่เราใช้อ่ะมันคือดินปลูกต้นไม้ปกติเลยนะ มันไม่ใช่ดินเหนียวนะทุกคน แล้วมันก็ไม่ใช่ดินทราย มีน้องคอมเมนต์มาว่าพี่หนูเล่นดินทรายทำไม่ได้แบบพี่เลย ใช่หนูดินทรายมันร่วนไง มันร่วนเกินไป มันก็เลยปั้นไม่ได้ แล้วก็ดินเหนียวอ่ะมันก็ปั้นยากใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันคือดินที่ปลูกต้นไม้อะเราก็อธิบายไม่ถูกว่าทำไมดินบ้านเราอะมันเป็นแบบนี้ แล้วเมื่อก่อนอะจะเล่าถึงดินให้ฟังว่าเมื่อก่อนดินเราอะไม่ต้องร่อนเลยเว้ย แล้วก็ไม่ต้องเรียกว่าไงอะ ไม่ต้องร่อนไม่ต้องเอามาตำเลยอะมันเป็นละเอียดเอง เพราะว่าเมื่อตอนเด็กๆใช่ป่ะเราปั่นจักรยาน ถ้าเราปั่นจักรยานอยู่บนแถวๆนั้นอะดินมันก็จะเป็นฝุ่น พอมันเป็นฝุ่นอะเราก็เอาไอ้ฝุ่นนั้นอะมาเล่นเลย คือแบบไม่ต้องไปนั่งหาดินเลย คืออันเนี้ยเราอะจะต้องเก็บดินไว้นะ เพื่อที่จะเล่น คือดินอันไหนที่เราจะเล่นอะเราก็เก็บดินไว้อันนั้นเฉพาะที่จะเล่นเลย งงปะ งงแน่ๆ ก็คือเราอะจะมีดินที่แยกไว้สำหรับเล่นขายของเลย นั่นแหละ เพื่อให้แบบว่าดินอันนี้นะจะเป็นดินที่เล่นขายของ ส่วนดินที่แบบเราผสมโน่นผสมนี่ไปอ่ะ เราก็เก็บไว้ พอมันแห้งเราก็เอามาตำตำตำปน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 ใหม่ เพราะว่าเราอะขี้เกียจไปหาดิน เพราะว่าหมามันชอบแบบ หมามันฉี่ไม่เป็นที่ใช่ไหม เราอะจะไม่ใช้ดินข้างนอกบ้านอะ เพราะว่าเราอะกลัวแบบมันไปโดนขี้มงขี้หมา มันแบบมันสกปรกไงทุกคน เราอะเล่นดินใต้ถุนบ้าน ใต้ถุนบ้านคือดินที่น้ำเข้าไม่ถึง เป็นดินที่อยู่ที่สูงอะ อธิบายไม่ถูก เพราะว่าทุกคนยังไม่เห็นบ้านเรา เอาเป็นว่าตรงดินตรงที่เราเล่นอ่ะมันคือดินฝุ่นอ่ะมันเป็นดินที่อยู่บนบ้านมันไม่ใช่ขี้ฝุ่นที่อยู่บนบ้านแต่มันคือดินถ้าใครที่มีบ้านยกใต้ถุนสูงอ่ะจะเข้าใจบอกไว้อย่างนี้แล้วกันนะคลิปนี้พี่อธิบายอะไรพี่ดูอัดอั้นเนาะพี่ดูเหงาที่ไม่ค่อยได้พูดใช่ไหม ตอบเลยว่า ใช่จ้ะ มันก็อธิบายไม่ค่อยตรงแล้วตอนนี้ก็คือในคลิปกำลังปั้นดินกันแบบว่า ปั้นไปปั้นให้มันสวยงามที่สุดให้มันเป็นคอร์นด็อก ใช้มือเกลี่ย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 คือจะบอกว่ามันไม่ได้ง่ายนะเว้ยทุกคนที่ทุกคนเห็นว่าเหมือนมันง่ายอะว่าแบบทำไมพี่ทำอันนั้นก็ได้พี่ทำอันนี้ก็ได้จริงๆแล้วมันก็ยากนั่นแหละมันก็เป็นแค่ภาพลวงตาว่ามันเหมือนง่ายจริงๆก็คือสกปรกมากก็คือมือเลอะแบบนี้ หลายคนบอกแล้วว่า พี่ทำไมพี่เล่นไม่เลอะเลยเห็นมือพี่ไหมว่ามันเลอะมากอะขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการที่กิ้งกิ้งน้อง กิ้งกิ้งน้องลงไปคุกคุกเอาน้องลงไปคุกกับแป้งเนี่ยมันคือดินตรงนี้แหละที่บอกอะว่ามันเป็นดินบนแบบบนบ้านดินอยู่ที่อยู่ในบ้านอะไม่ได้ดินที่ อยู่ข้างนอกถ้าดินที่อยู่ข้างนอกใช่ไหมฝนมันจะตกแล้วน้ำมันก็จะชะชะชะมาใช่ปะมันก็จะรวมสิ่งสกปรกแต่คือดินมันก็สกปรกนะทุกคนทุกคนเวลาเล่นนะต้องใส่ถุงมือนะถ้ามือเป็นแผลก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะหรือถ้ากลัวสกปรกใช่ปะก็ดูเราเล่นเพราะว่าเราอะ ก็เล่นสกปรกไงทุกคนจะได้ไม่ต้องสกปรกแบบเรา เราจะพักคอร์นด็อกเอาไว้นะให้น้องแบบเริ่มเซ็ตตัวแต่ว่าไม่ต้องให้น้องแบบว่าแห้งสนิทนะในระหว่างนั้นเราก็จะมาทำตัวผงที่จะคลุกกันตัวผงที่จะคลุกอันนี้ก็คือง่ายมากใครอยากใช้อะไรก็ใช้เลยอันนี้ที่เห็นอยู่อ่ะเป็นใบของ ใบอะไรนะที่เอาไปทำชะอมใบชะอมจะบอกว่าที่เอาไปกินน้ำพริกกะปิอ่ะนั่นแหละใบชะอมนะรูดตอนที่ไปเก็บชะอมอ่ะก็โดนหนามตำมาด้วยอ่ะเจ็บมากเลย แล้วก็จะใส่ชีสไปข้างนอกด้วยตัวชีสนี่เราก็จะใช้เป็นดอกเข็มสีเหลืองอันนี้ไปจิกของข้างบ้านมานะแล้วก็ดอกเข็มสีส้มอันนี้จะเป็นผงปาปริก้าเป็นอันนี้ก็ไปจิกมาจากโรงเรียนนะไปโรงเรียนฝั่งตรงข้ามบ้านแล้วก็ดอกอันนี้ไม่รู้ดอกอะไรอ่ะมันสวยมากเลยอันนี้ก็อยู่อีกของคนอื่นเหมือนกันอยู่หน้าวัดเหมือนกัน ไปแบบแอบจิกมาจริงๆอ่ะมันเป็นต้นไม้ที่แบบเหมือนเขาปลูกไว้เฉยๆอะไรแบบเนี้ยแล้วมันออกดอกซึ่งเราก็ไม่รู้มันดอกอะไรแต่มันสวยมากเลยอะทุกคนเป็นพวงใหญ่ๆอะมันเป็นพวงใหญ่ๆแล้วมันก็มีดอกออกมาแบบเนี้ยมันใช่ดอกไอ้นี่ไหมฝอยทองหรือฝอยอะไรสักอย่างอะใช่ไหมใครรู้จักดอกสีเหลืองๆที่ไม่ใช่ดอกเข็มมาคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะว่ามันชื่อว่าดอกอะไร ขั้นตอนที่เห็นจะเป็นขั้นตอนของการที่จะเอาน้องคอร์นด็อกอะมาจุ่มลงในแป้งอีกรอบนึงแล้วก็จะเอาไปคลุกๆกับตัวส่วนผสมที่เราเตรียมไว้เพราะถ้าเราไม่จุ่มอีกรอบนึงส่วนผสมมันก็จะไม่ติดน้อง นั่นแหละแต่ถ้าสมมุติว่าใครไม่อยากจุ่มก็ได้นะก็จะเอาอะไรโรยโรยโรยเลยแล้วก็เสร็จแล้วก็ได้แล้วแต่เลยแล้วแต่จินตนาการของผู้เล่นทุกคนนะคะแต่ว่าเราจะขอเล่าเรื่องการไปเก็บของอะการไปเก็บของเล่นอะมันอันตรายอยู่นะการเก็บของเล่นก็ต้องระวังด้วยนะเมื่อกี้นี้ที่เราบอกว่าเราโดนหนามชะอมแทงใช่ปะเราโดนหนามชะอมแทงอะแล้วเราก็เจ็บมากเลยคือมันจะมีต้นไม้หลายอย่างมากเลยที่มีหนามแล้วยิ่งกว่าหนามอะก็คือเราเคยโดนผึ้งต่อย เพราะว่าเล่นขายของเนี่ยแหละเราไปเด็ดดอกอะไรมาก็ไม่รู้เว้ยแล้วผึ้งก็ต่อยต่อยจึ๊กออกมานิ้วยังเป็นรูอยู่เลยนะตอนนี้คือแบบ ยังรู้สึกถึงแบบ เหล็กในที่มันหลุดไปแล้วอะเราไม่รู้ว่ามันคือผึ้งหรือมันคือตัวอะไรอะแต่ว่ามันอันตรายนะเด็กๆเวลาเก็บอะไรก็เช็คให้ดีก่อนนะ ระวังงูด้วยนะงูเขียวอะไรแบบเนี้ยมันจะแบบว่า มันจะแอบอยู่ตามพุ่มไม้อะอย่าไปในที่ที่รกมากๆเล่นอะไรให้มันแบบ ไม่อันตรายคือจริงๆอาจจะคิดว่าเล่นขายของมันไม่อันตรายใช่ไหมแต่ตอนที่ไปเก็บของอะมันก็อันตรายอยู่นะต้อง save กันด้วยนะ save ชีวิตนะ คือเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละบ้านอะ ต้นไม้มันขึ้นแบบไหนอะไรแบบไหนอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เราจะเล่าในมุมแค่ของเรานะของบ้านเราที่แบบว่ามันมีต้นไม้เยอะแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะรกแล้วมันก็มีมันอาจจะมีสัตว์ร้ายมันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างนั่นแหละถ้าทุกคนจะเล่นก็ระวังระวังด้วยนะแต่ก็อย่างที่บอกว่าไม่ต้องเล่นก็ได้เพราะว่าถ้าเล่นใช่ไหมพ่อก็จะดุแม่ก็จะด่าทุกคนก็จะว่าใช่ปะว่ามันสกปรกก็ดูเราเล่นไปนั่นแหละมาดูเราเล่นแล้วก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจเราด้วยนะ เพราะว่าเราอะตั้งใจทำมากตั้งใจทำทุกคลิปเลยตอนทำนี่แบบว่าโอ๊ยหัวจะปวดนะถ่ายกล้องนี้อะเดี๋ยวต้องไปอีกกล้องนึงเดี๋ยวต้องอะอีกกล้องโทรศัพท์อีกกล้องที่เป็นกล้องอื่นอะไรแบบนั้น นั่นแหละนะช่วยกันกดคอมเมนต์กดหัวใจ แล้วก็กด Subscribe กดแชร์ไปเยอะๆนะ คอร์นด็อกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือสภาพเหมือนอะไรก็ไม่รู้ แต่มันคือคอร์นด็อก มันก็เหมือนคอร์นด็อกอะมันก็น่ากิน แต่เราอะจะหั่นให้ดูด้วย ใน TikTok เราไม่ได้หั่นให้ดู ใครที่อยากไปดูคลิปสั้นๆ ก็ไปดูใน TikTok ใครอยากดูคลิปยาวๆ ก็มาดูใน YouTube นะ เดี๋ยวเราจะโรยผงแบบพริกไทยแล้วกัน ให้มันเป็นพริกไทย พอโรยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาหั่นให้ดูนะ คลิปก็จะเป็นแบบว่าโชว์หงโชว์หั่นด้วยนะ ถ้าใน YouTube ก็จะเป็นคลิปที่ ยาวมีประสิทธิภาพ ภาพสวย ภาพคม ภาพชัด เมื่อไหร่ TikTok มันจะแบบว่าทำภาพให้มันชัดคมสักทีวะ คือแบบ มันไม่ค่อยชัดเนาะ ทุกคนสังเกตไหมว่า มันไม่ค่อยชัด ก็มาดูกันใน YouTube ได้นะ มันจะได้ชัดๆ พอหั่นออกมาก็จะเป็นแบบนี้ น้องคอร์นด็อกของเราก็จะมีไส้ กล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว หัวจะปวดมาก เวลาถ่ายก็คือแบบทะเลาะกับกล้องหนึ่ง ทะเลาะกับตัวเองหนึ่ง ทะเลาะกับทุกอย่างอะ ทะเลาะกับทุกอย่างจริงๆตอนนี้ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปก็ทะเลาะกับหมา เพราะว่าคุณลูกค้า ไม่ยอมตื่นมาเล่นด้วย เรียกหม้อแกงแล้วพยายามปลุกหม้อแกงแล้ว แต่ว่าหม้อแกงก็ไม่ยอมมาเล่นด้วย น่ารักไหมหม้อแกงน่ารักมาก
เกาอะ เนี่ยอยากกินไหม หมอกล้องถ่ายหนูได้แล้วลูก โอ้ยนอนเลยลูกเนี้ย น่ารักจังเลย เหมือนหมีเลย นอนตาเหลือกแลบลิ้นน่าเกลียดจังเลย